พบกับ น้องแนทหรือน้องประกายเพชรอุมากรครับ น้องสาวของพระเอกนเทศอุมากร พร้อมด้วย นางเอกน้องดวงหรือน้องดวงจรัสบุตรจำรูนนะครับนี่ทายาทของจำรูน พร้อมด้วยหลานสาวของลุงแก้วครับน้องปอยลูกท่าเรือ กราบคารวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง พร้อมด้วยน้องพลอยพรทิพย์นะครับ และศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับน้องปัตตนีน้องกันน้องปางครับ
ฉันชื่อ มาลี หอมไกล ส่วนฉัน มาลาย ลอยวน ฉันชื่อกุหลาบอาฝน กุหลาบจากต้น หอมฟุ้ง ฉันมาลี เป็นพี่สาว ผิวก็ขาวเหมือนไข่ ส่วนตัวฉัน มา ลาย ก็สดใส เรื่อง เมื่ออยู่กัน ร้องรัก
ทำไมจ๊ะ
พี่บอกรักเสียภัย มาลายก็รักอยู่ใน ใจ ไม่อยากให้ใคร มายุ่ง พี่สิงห์บอก พี่มาลี
ตอนไหน
จะแย่งพี่ ไม่ได้ พี่จะ
อ้าว
ขึ้นขึ้น
ฉันทำไม รักอีมาลัย
อ๋อ
ทำไม
พี่ไม่รักจริงใคร
ต้องสูงกว่าตลอด
จะขอ กอบกายให้เขากอบ
ทำไม
จะให้จับเอวจับอก
ดูสิ
พี่จะไม่ตกสะดุ้ง เขาขออะไรแล้วก็จะให้ ทั้งหมดไส้หมดพุง
น่าเกลียดนะพี่ ทุเรศ หน้าไม่อาย
เน่อะไร
ทำไม
มึงก็รู้อยู่ว่าแม่เขาก็เคยบอกอยู่ว่าพี่สิงห์ไพรเนี่ยเขาไม่ใช่พี่ชายแท้ๆเพราะฉะนั้น มึงเลิกยุ่งกับพี่สิงห์ไพรซะเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่ามึงยังยุ่งแล้วก็มึงโดนกูตบแน่อันนี้ก็ได้
ขอบคุณนะคะ
พี่มาลี ฉันถามพี่ตรงๆเถอะนะ
ทำไมคุณล่ะ
วันวันๆพี่สองคนคิดที่จะทำอะไรกันบ้างไหมนอกจากจะมาทะเลาะกันด้วยเรื่องพี่สิงห์ไพรแค่คนเดียวเนี่ย
นี่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้พี่ว่ายังไงนะ พี่จะตบฉันเหรอ
อ่ะ ก็ถ้าหากว่ามึงยุ่งกับพี่สิงห์ไพรอ่ะกูตบมึงแน่แหละ
อ๋อฉันก็มีมือมีเท้าเหมือนกันถ้าพี่ตบฉันนะฉันจะตบกลับให้ดู
ทำไม อ้าวอะไรโอ้โหเดี๋ยวนี้โตเป็นสาวโอ้ปีกล้าขาแข็งนะมึงอ่ะกูเป็นพี่มึงนะ
ทำไมล่ะ ฉันกลัวซะที่ไหน
อ่าพูดอย่างนี้อยากมีเรื่องใช่ไหม
อยากมีเรื่อง
อ่าอยากโดนตบใช่ไหมโอ้ย
นี่ นี่ หยุดกันสักทีได้ไหม นี่พี่มาลี พี่มาลัย ฉันจะขอเตือนพี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะพี่สองคนก็เป็นพี่น้องกัน
นี่นี่โทษอีนี่บ้าง
พี่อย่ามาทะเลาะกันได้ไหมพี่ไม่สงสารฉันพี่ก็น่าจะสงสารแม่บ้างพี่เห็นแก่แม่บ้างสิพี่
ปานนี้แม่
นี่กุหลาบ
แม่พระ
พี่ว่านะอย่าไปสนใจเลยพวกบ้าผู้ชายเนี่ย ไม่ต้องมาส่งเสียง
กุหลาบพี่ว่าเราเนี่ยไปช่วยแม่จัดร้านขายของดีกว่านะ
อืม
พี่มาลีก็เหมือนกันน้องมันเตือนมาฟังน้องมันบ้างสิ
อ้าวนี่คุณต้องเชื่อฟังน้องเหรอเนี่ยแล้วทำไมไม่ให้น้องเชื่อฟังคุณฮะอีนี่
ก็พี่ทำตัวอย่างเงี้ยน้องมันจะไปเชื่อฟังไหมล่ะ
อ้าวอีนี่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
นี่พี่มาลีฉันจะไปหาแม่แล้วนะ
ไปเลย
และฉันจะไปฟ้องแม่ด้วย
เอออยากไปฟ้องไปเลย
ว่าพี่สองคนทะเลาะกันด้วยเรื่องผู้ชาย
กูลา
กุหลาบเดี๋ยว
กูลาเดี๋ยวนี่พวกมึงคนเดียวเล็กใหญ่
เพราะพี่นั่นแหละพี่ในตัวดีเลย
ก็มึงนั่นแหละพี่นั่นแหละแม่แม่แม่อยากมีเรื่องใช่ไหมวันนี้
แน่นอนอยู่แล้ว
กูจะแบ่งพวกไปเลยเว้ย
อ้าวแบ่งสิ
วันนี้ไม่จบง่ายๆแน่
จัดการมันอย่าไปกลัวนะ
เออมึงทำไมมึงทำไม
ดอกไม้มึงเนี่ย
ไป
เด็ดไปหมดสวนหรือยัง
มึงมีอะไรมึงพูดมาเลย
กูจะบอกอะไรให้นะ
อ่ะ
อีสารวอนวอนบอกอี
ถอกดิ แหม ทำจิ้มลิ้มสารเนนะอีตำแยอะ
สู้มันสู้มัน
ฉันจะขอไถ่ถามด้วยความรักแหม
เอ๋โล
จะทางสากแค่ที่อันแล้วแม่ขวัญใจ ว่าหัวแม่ เก่งมากเลยแกแกจะรักมึงนี่นี่มานี่เลยมานี่เลย
นี่
นี่
แม่แกรู้ไหมสนใจ
น้องฉันเนี่ยรักผู้ชายคนคนเดียวกัน และไม่ได้แล้ววันนี้รู้ว่ามันจะต้องไปนัดกับพี่สิงห์ไพรและฉันเองก็ต้องไปด้วยแต่ฉันน่ะจะไปทางลัดเพราะถ้าหากว่าไปทางตรงนี้เนี่ยถึงก่อนแน่เออต้องไปทางลัด
ค่ะ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง